สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็วันนี้เราจะมาทำนายความฝันนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการทำนายความฝันครั้งนี้นะคะ ทีเนี้ยก็คือว่า เมื่อเช้านะคะ เอ๋ฝันเห็นจระเข้สีขาว เอ๋ฝันเห็นจระเข้สีขาวแล้วก็มีรอยแต้มด่างอะแต้มด่างก็จะเป็นสีเขาเรียกอะไรนะ เป็นจระเข้เผือกอะแต่แต้มด่างของมันมันจะเป็นด่างสีปกติ มันจะเป็นแต้มด่างสีหนังจระเข้อะสีเทาๆเขียวๆอะทีเนี้ยเราก็ จะมาเปิดไพ่ทำนายกันค่ะว่า เนี่ยคนที่ฝันเห็นจระเข้สีขาว แปลว่าอะไรนะคะ ฝันเห็นจระเข้สีขาวแปลว่าอะไร เราก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะทำนาย เปิดไพ่ทำนายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ Pick a card ในหัวข้อดาวพลูโตนะคะ ดาวพลูโต จะมีอิทธิพลอย่างไรกับฉันนะคะ ดาวพลูโต ทีนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าฝันเห็นจระเข้สีขาวล้วนเนี่ยแปลว่าอะไร น้ำท่วมบ้านค่ะ ฝันเห็นจระเข้สีขาวล้วน แต่เอฝันเห็นจระเข้ สีขาวล้วน แล้วก็ด่างเทา แล้วก็8ถ้วย เหมือนจะอกหักอะไรสักอย่างอะเนาะ แล้วก็เดอะสตาร์ แล้วก็ Knight of Swords ฝันเห็นจระเข้สีขาวล้วนเนี่ย แปลได้ว่า สองใบเนี้ยจะเกี่ยวกับเนี่ย อันเนี้ย8ถ้วยก็คืออกหัก อันนี้ก็คือทะเลาะ จะทะเลาะไม่เข้าใจกับคนรัก อันนี้น้ำท่วมนะคะ อาจจะมีปัญหาต้องย้ายที่อยู่อาศัย อันนี้ก็คือเหมือนกับไปกรวดน้ำอ่ะ อันนี้ก็คือแบบโดนคนรักนอกใจ ฝันเห็นจระเข้สีขาวล้วน ทำนายได้ว่าท่านน่ะจะมีปัญหาเรื่องความรักแน่นอน เพราะอันเนี้ยทะเลาะกับแฟน 8ถ้วยก็คือการเลิกกับคนรัก ฝันเห็นจระเข้สีขาวล้วน แปลว่าท่านจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักค่ะ จะทะเลาะนะ เหมือนกับว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่รู้เรื่อง มีเรื่องผิดใจกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน ผิดหวังในความรัก ควรจะ ฝันเห็นจระเข้สีขาวล้วนเนี่ย ควรจะไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ระวังถูกคนรักทรยศนอกใจ จะมีปัญหา อาจจะต้องย้ายที่อยู่ ฝันเห็นจระเข้สีขาวล้วนไม่ดีค่ะ แล้วก็ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่า ฝันเห็นจระเข้แต้มด่างอะ ฝันเห็นจระเข้แต้มลายด่าง ฝันเห็นจระเข้แต้มลายด่าง แปลว่าอะไร เพราะเอ๋ฝันเห็นจระเข้สีขาวนะ มันจะมีด่าง มันจะมีด่างสีปกติอะ มันจะมีแต้มด่างสีปกติคล้ายๆสุนัขพันธุ์อัลเซเชียนอะที่ว่าตัวมันสุนัขพันธุ์อัลเซเชียนก็คือเป็นสุนัขที่ตัวขาว แต่มันจะมีจุดดำ อันนี้เราจะมาดูนะคะว่า ฝันเห็นจระเข้สีขาวมีรอยแต้มด่าง แปลว่าอะไร เพื่อนผู้หญิง คนใช้ ผีเสื้อ ทหาร ฝันเห็นจระเข้แต้มด่าง แปลว่าจะได้รับข่าว จะได้รับข่าว จะได้รับข่าวจาก ทหาร ได้รับข่าวจากเพื่อน ได้รับข่าวจากเพื่อน จะมีคนติดต่องานมา จะได้รับข่าวดีจากทางไกลค่ะ ฝันเห็นจระเข้ตามตำราพราหมณ์โบราณ ฝันเห็นจระเข้ตามตำราพราหมณ์โบราณ แปลว่าท่านจะมีปัญหา มีศัตรูในจารึกนะคะ ก็คือว่าก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรจะทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชเนี่ย สมเด็จพระนเรศวรนะได้มีนิมิตว่ามีน้ำท่วมไหลบ่ามาจากทางภาคเหนือ และมีจระเข้ตัวใหญ่ไหลลงมาด้วย ทีนี้ในความฝันเนี่ยพระนเรศวรก็ได้เข้าต่อสู้กับจระเข้และสามารถฆ่ามันตายได้ ทีนี้ก็ทางพระก็ทำนายว่า กำลังจะมีสงครามเกิดขึ้น แล้วก็ตัวพระนเรศวรเนี่ยอาจจะต้องทำยุทธหัตถีถึงจะชนะศึกนะคะ ทีเนี้ยฝันเห็นจระเข้เนี่ย ก็จะเกี่ยวกับ มีศัตรูมีคนคิดร้าย ฝันเห็นจระเข้ก็คือมีศัตรูมีคนคิดร้าย ถ้าเป็นจระเข้ไล่กัดเนี่ยก็คือให้ระวังมีคนจ้องคิดร้ายท่าน ฝันเห็นจระเข้เนี่ยแปลว่ามีคนจ้องคิดร้ายค่ะ แล้วก็ เลขนำโชคเนี่ยจะเป็นเลข7เลข7กับเลข8นะ ฝันเห็นจระเข้เลขนำโชคก็คือ78 77 70 7 ฝันเห็นจระเข้นะคะ เลขนำโชคจะเป็น77 78 70 87 07 ก็ได้ค่ะ ฝันเห็นจระเข้นะคะ จะต้องเล่นเลข7เป็นหลัก ถ้าจระเข้หลายตัวเนี่ย อาจจะถ้าจระเข้หลายตัวเนี่ยอาจจะแบบ มันหลายตัวมันอาจจะแบบ 79 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ 70 79 แล้วก็ฝันเห็นจระเข้เนี่ย เขาบอกว่า บางคนน่ะเคยไปบนบานศาลกล่าวมา ฝันเห็นจระเข้เนี่ย บางคนน่ะเคยไปบนบานศาลกล่าวมา เคยไปบนบานศาลกล่าวมาแล้วไม่แก้บน ฝันเห็นจระเข้เนี่ย ก็ควรจะ ไปทำบุญที่วัดแล้วก็กรวดน้ำ ควรจะไปทำบุญที่วัดแล้วก็กรวดน้ำ แต่จระเข้ สีขาว จระเข้สีขาวเนี่ยเป็นพาหนะ ของพระแม่คงคา พระแม่คงคาจะมีพาหนะเป็นปลาตัวใหญ่ กับ จระเข้ แต่พาหนะหลักของพระแม่คงคาคือจระเข้ ทีเนี้ยจระเข้สีขาวเนี่ยเขาถือว่าเป็นพาหนะของพระแม่คงคานะคะ ก็อาจจะหมายถึง อาจจะแบบ อาจจะมีการเดินทางได้ไปเที่ยวทะเลได้ไปเที่ยวน้ำตกก็ได้นะ ฝันเห็นจระเข้สีขาวเนี่ยควรจะไปไหว้พระแม่คงคา แล้วก็ จะเกี่ยวกับการเดินทางทางน้ำ การเดินทางทางทะเล แล้วก็ ก็อย่างที่ไพ่บอกอะฝันเห็นจระเข้สีขาวก็คือจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักถึงขั้นเลิกลากัน แล้วก็อาจจะมีปัญหาย้ายบ้านย้ายที่อยู่ ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมบ้าน แต่ฝันเห็นจระเข้สีขาวลายด่างเนี่ย ก็จะได้รับข่าวจากคนที่อยู่ทางไกล จะได้รับข่าวจากเพื่อนเก่า ได้รับข่าวจากทหารตำรวจ ฝันเห็นจระเข้ลายด่างเนี่ย ท่านกำลังจะได้รับข่าวจากเพื่อนเก่าทหารตำรวจ จะมีคนติดต่องานมา จะเป็นช่วงที่ท่านน่ะจะมีความสุขและมีอิสระมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะ